ดี๋ยวจะนั่งตรงนั้น
เออมื้อนี้งานบวชหลานชายมื้ออื่นบวชมื้ออื่นเนาะมื้อนี้โกนผมนาคจ้ะพี่เมย์หันหน้ามาหน่อย
ไม่เป็นไรครับคุณอุบลยังไม่
อืม
ก็ยังไม่ถึงคิวของของท่านนั่งตรงนี้ครับนั่งนี้ครับคุณสนิทวงศรีอ่าสนิทข้าง
เออไหว้ไหว้
อ่า นั่งตรงนี้น้องน้องนั่งตรงนี้เดี๋ยวพี่จะนั่งตรงนั้น อย่านั่น จะเล่าเสร็จไหมล่ะเนาะ เก้าอี้พอไหมครับเก้าอี้พอไหมครับเก้าอี้ถ้าไม่พอเอามาอีกนะ เพราะว่าจะเป็นพิธีการ ขอณเวลานี้ผมจะขอมอบไมค์ให้คุณปรีดาหาสุขเป็นผู้ดำเนินรายการต่อ
เออบอกไม่แล้ว
ปรีดาพ่อ
ครับก็ขอเรียนเชิญเนอะพี่น้อง
อืมเว้าลาวก็ได้ตัว
เออ
เว้าลาวก็ได้ดอกเออเว้าลาว
เว้าลาวบ่ บ่ถนัดนะ
เว้ย บ่ถนัดบ่เว้าลาวก็ได้
เอ้ คุณวิจิตรเนี่ยเพิ่นเอิ้นตะโดนแล้วเพิ่นอยู่ไสน้อ
อืม
คุณวิจิตร
มามามานาคสิขอขมาแล้วจ้า
คุณยุพา มาด่วนตอนนี้เพิ่นกำลังรอ กำลังรอเด้อ
อืม
เออ
อาวิไง อาวิไง เอาลุงโจ้ละไปดิ ท้ายซอยนู่นน่ะลุงโจ้ไป ไปเลย ไปก็ไปต่ออาจารย์เบิร์ตนั่นมันไม่ยืน ไปเรียกไปเรียกมามา ไปนู่นน่ะ
ด่วนเด้อด่วนเด้อมีคนรออยู่เยอะเลย
อ่าตอนนี้กำลังสิทำพิธีขอขมา
คุณวิจิตรคุณยุพา ญาติพี่น้อง
มื้อนี้นาคกำลังสิขอ
ของ จะชาย
เอ่อ
อีกไม่กี่นาทีก็
ขอขมาลาบวช
จะเป็นนาคแล้ว
<laughs> อืม
จะชายจะได้ขอมาลาโทษเพื่ออุปสมบท วันนี้มันเป็นวันดี ของพ่อของแม่ กว่าจะมีวันนี้ได้ ต้องรอ หลายปีหลายเดือน
ไปนั่งไปนั่งเลยลูกพอแล้วให้ลุงโจ้คนเดียว
แล่นแล่นแล่น โอ้ยอุ้ยอ้ายอยู่หั่นละ
นักนมแน่น่ะนักนมแน่น่ะ
เออ
นักนมบ่
<laughs>
นักของ แลนบ่ทันหมูได้หมดแต่งาม
อืม เอาเอาเขานางเขานางญาติหลาย
ยังอีก
ตอนนี้ก็
น้องน้องผู้น้อยว่าแต่งามหันละ
จะได้เวลา น้องชาย
บ่ทันได้เข้าเบิดได้ในญาติหลาย
จะได้ขอขมาลาโทษ
เครื่องเดียวเครื่องเดียว
ที่ได้ล่วงล้ำอะไร
เลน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 
สิ่งดีไม่ดีจะได้ ปลดทิ้งละทิ้งวันนี้
พูดล่ะไก่อาอา
แล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
เออเลี้ยงพี่น้องอะนะ
อ่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ได้เวลา
ให้ลุงโจคนเดียว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
มโนกรรมสี่
มโนกรรมสี่
วจีกรรมสาม
วจีกรรมสาม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยกระทำได้เคยกระทำ
ได้เคยกระทำ
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อท่านทั้งหลาย
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
รับรู้ได้ก็ดี
รับรู้ได้ก็ดี
รับรู้ไม่ได้ก็ดี
รับรู้ไม่ได้ก็ดี
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
และขอให้ท่านทั้งหลาย
และขอให้ท่านทั้งหลาย
จงร่วมอนุโมทนาบุญ
และร่วมอนุโมทนาบุญ
ในกุศล
ในกุศล
การบรรพชาอุปสมบท
การบรรพชาอุปสมบท
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ที่จะเกิด
อันที่จะเกิด
ในวันพรุ่งนี้
ในวันพรุ่งนี้
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย
ปัจจโย
โหตุ
โหตุ
พ่อแม่รับพร้อมกันนะครับรับด้วยกัน แล้วก็วางไว้ข้างๆครับฝากใครไว้ก่อนก็ได้ตัวเล็กอยู่ไว้ครับ พ่อถกขาขึ้นหน่อยถกขาเกงขึ้นหน่อยครับ
ล้างมือก่อนบ่
ล้าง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 ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเลอะเสือ
ต้องล้างมือก่อนไหม ล้างมือก่อนลูก คุณพ่อคุณพ่อค
ล้างมือก่อนล้างมือก็ไดุ้ล้างมือล้างขา
ณพ่อบือแม่คุณพ่อแบมือมาแล้วก็ล้างขาลูกเออ
แล้วก็ล้างขา ล้างไปเรื่อยๆ
เออ อ่าพอพอเดี๋ยว <laughs> อ่าพ่อแม่พ่อแม่
พ่อแม่ก็ให้พรลูกได้นะครับผม
อืม
อ่าเสร็จแล้วกราบกราบลงก่อนแล้วก็ล้างคนต่อไป
กลับ
ตั้งใจศึกษาธรรมะ
ก็ล้างพ่อล้างแม่
สามเดือน
อืม
แต่ระหว่างนี้ญาติญาติก็ให้พรนาคนะครับ ว่าที่นาคนะครับ ให้พรไปเรื่อยๆครับหนึ่งพรรษา
ปลื้มบ่ ปลื้มบ่น้ำตาไหลน้ำตาแค้นอยู่ข้างในพุ่นเด้ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่างก็คำว่าบ่ให้บ่มีดอก ปลื้มอะน้ำตา น้ำตาที่ปลาบปลื้มอะ บ่มีลูกชายเนาะ บ่มีลูกชายก็ปลื้มนะปลื้มนะ เออ ปลื้มอะปลื้ม เออผู้ใดบ่มีลูกชายบวชก็จั่งซี้ล่ะปลื้ม น้ำน้ำตา
โจ้เองเด้ออย่าหายเด้อ ให้พรหลานเยอะๆเดี๋ยวบวชลูกตัวเองแล้วจะได้ร้องมานี่อีก
เอาประตู ประตู ไปบอกว่าคนละวันเจ้าไปใส่ ประตู ประตู ประตูไม่นั่งกับท่าน ประตู
ไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหนไม่อยู่นักลุงกระดาษคือหลงเล่า
ฮัลโหลเทส ครับก็ บรรยากาศนะครับเต็มไปด้วย ความ ซาบซึ้งนะครับ อ่าอ่า น่าก็ นะฮะก็เนี่ยครับ ขอขมา เพื่อที่จะลาอุปสมบทในวันพรุ่งนี้นะครับ
เมียงามอยู่เด้ เมียผู้ดีอยู่เด้เมียผู้
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความ
เสื้อขาว เสื้อขาวน่ะ
ตั้งแต่งานคุณแล้ว
เออ
มาตอนแรกหนูนึกว่า หนูนึกว่า
พูน พูนตั้งแต่เขาพูนอืมอืม คำคำคุ้นคุ้น
หมดแล้วครับหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว
มื้อนี้งานบวชเนาะจ้ะเนาะเอ้ยงานโกนผมนาค
เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งลุกนะครับเดี๋ยวนั่งรอก่อนสักครู่นะครับหมดหมดหรือยังครับหมดแล้วเหลือสองคน เหลือใครอีกเอ่ย
พี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์อย่าทำกระโปรงแบบนั้นลูกพี่เมย์ไม่ต้องเอากระโปรงอย่าทำกระโปรงแบบนี้ค่ะไม่สวยอย่าทำ
เดี๋ยวแค่นี้นั่งนั่งนั่งก่อนครับ
แม่
<laughs>